สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้จะพาทุกคนมาทำหมกหน่อไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่เราซื้อมานะคะ ก็เอามาเคี่ยนเคี่ยนเคี่ยนให้มันเป็นเส้นๆเด้อ เอาช้อนส้อมเคี่ยนแบบนี้นะจ๊ะ ให้มันเป็นเส้นๆ เพื่อความอร่อยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นใบแมงลักนะคะ หรือว่าผักอีตู่บ้านเฮานะจ๊ะ แล้วก็เอาต้นหอม หอมบ้านเรานะจ๊ะ หมูสามชั้น ตำลงไปนะคะ รวมๆ พริกหอม ตะไคร้นะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ ตำตำตำลงไป ตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เอามาคลุกเคล้านะคะ กับผักหน่อไม้นะคะ พริก ใบมะกรูด เติมผงนัว เพื่อความแซ่บ เติมน้ำปลาไปหน่อยนึง เพื่อความนัวนะคะ อันนี้เป็นผักที่เราเตรียมไว้นะคะ มีผักผักอีตู ผักชีลาว ใส่แบบนี้นะคะลงไป หลังจากนั้นเราก็คนนะคะ เคล็กๆให้เข้ากันนะคะ อือหือ สีสันน่ากินมาก ผักเยอะกว่าหน่อไม้อีก แล้วก็เอาฟอยล์นะคะ เพราะว่าเราไม่มีใบตองนะคะ อยู่ต่างประเทศ แล้วก็จะมาห่อแบบนี้นะคะ ได้ห้าห่อ หลังจากนั้นก็สุกแล้ว เอาไปนึ่งนะคะ อืม แซ่บๆ